มหาวิทยาลัยนเรศวร ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสาร
ประธานในพิธีที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการดำเนินโครงการส่งเสริม การเรียนรู้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสังคมดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2566 ขอขอบพระคุณท่านรองนายกเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การยกระดับศักยภาพผู้สูงวัย ด้วยการพัฒนาทักษะ การใช้สมาร์ทโฟนในครั้งนี้ การยกระดับศักยภาพผู้สูงวัยด้าน
วิทยากรและทีมงาน ตลอดจนผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม เชิงปฏิบัติการหลักสูตร การยกระดับศักยภาพผู้สูงอายุ ด้วยการพัฒนาทักษะการใช้สมาร์ทโฟน ภายใต้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสังคมดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้ ออนไลน์ และความปลอดภัยในโลกออนไลน์ เพื่อป้องกันภัยที่มาจากโลกออนไลน์ ขอให้การจัดกิจสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการเรียนรู้พัฒนาทักษะ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสังคมดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ค่ะ เขาบอกว่ามีโทรศัพท์ ที่แบบมองหน้ากันได้ ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะสามารถอยู่ได้แล้วเห็นเทคโนโลยีตัวนี้ วันนี้เราคุยกันวิดีโอคอลแล้วอะมองเห็นหน้าลูกหลานกันแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ เราเดินไปนี่สิบรู้เร็วก็ไปได้ แต่ตนเอง เพราะฉะนั้นเราเลือก Smart City เราเลือกทั้ง 7 ด้านเลยด้วยกันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาให้ได้ ไม่ขออนุญาตถามนะคะ ใครเล่นไลน์บ้างยกมือ 100%ไม่เอ่ยเอาใครไม่เล่นดีกว่า ใครไม่มีไลน์
โอ้โห84เล่นทั้งไลน์เล่นทั้ง Facebook นะคะ วันนี้ไม่ได้มาขายของแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาขายความรู้ให้พี่ๆนะคะ ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะและอยากให้พี่ๆเนี่ยสูงวัยสู้ภัยไซเบอร์ค่ะ เรา Facebook กลุ่มของเราชื่อว่า Retro OK นะคะ Retro OK สามารถ search ใน Facebook ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ใจน้องมีขึ้นจอหรือว่าแชร์ในกลุ่มให้ด้วยนะคะ ซึ่ง Facebook กลุ่ม Retro OK นี้ดีอย่างไรนะคะ มีดีอยู่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ถ้าพี่ๆสงสัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลมาโพสต์ถามเราได้เลยน้องๆแอดมินเราพร้อมตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะคะจะเอามาเผยแพร่ให้พี่ๆได้เรียน ติ้งนะคะ digital marketing ค้าขายออนไลน์ค่ะคุณพี่เหมือนกับว่ามีห้องอยู่เนอะแล้วเราเอาสินค้าเราไปวางวางวางบนโลกดิจิตอลให้คนสนใจว่าอุ้ยอยากจะมาช้อปปิ้งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการสอนไปทีละขั้นตอนคอยทดลองใช้ไปด้วยกันค่ะแบบว่ามีน้องๆเขาคอย นะคะเป็นแอปพลิเคชัน Facebook ค่ะมีแอปพลิเคชัน ค่ะคุณเอ้ยถามอะไรตอบได้ตัว AI เราคีย์ ตัวแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะมีใครรู้จักแอปพลิเคชันทางใช้ได้นะคะ แต่วันนี้